สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานของ Thai taxi booking ดอท คอม ก็แวะมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บริการฟรีนะครับ บริการดีๆของปั๊ม พี ที นะครับ บริการดีๆมอบให้สังคมนะครับผม ทีมงานของเราก็หมั่นฉีดพ่นทุกวันนะครับ วันนี้เรามาฉีดที่สาขาประเวศสามนะครับ ชื่อสาขาเนี่ย ชื่อสาขาประเวศสาม แต่ว่าพิกัดเนี่ยอยู่บนถนนพัฒนาการนะครับ บนถนนพัฒนาการขาออก ก่อนจะสุดถนนพัฒนาการนะครับ ก่อนจะถึงแยกที่ตัดกับถนนอ่อนนุชนะครับ จะมีปั๊ม พี ที อยู่นะครับ ปั๊มนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับ มีบริการครบวงจรนะครับ มีซ่อมรถ มีถ่ายน้ำมันเครื่อง มีซักพรมซักเบาะ ล้างอัดฉีด มีปั๊ม เอ่อ มีมินิมาร์ทนะครับ มีร้านกาแฟพันธุ์ไทยด้วยนะครับ ช่วยโปรโมทนิดนึงนะครับ เพราะปั๊ม พี ที เขาทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมนะครับ ก็ทางทีมงานก็มาใช้บริการฟรีประจำนะครับ ก็เลยช่วยโปรโมทกันนิดนึงนะครับ อย่างไรท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ นำรถของท่านมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ได้นะครับ ฟรีนะครับ ทำบัตรสมาชิกฟรีแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ แล้วถ้ายังไงก็มาช่วยกันอุดหนุนปั๊ม พี ที นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณปั๊ม พี ที นะครับ ที่ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมนะครับ ทางทีมงาน Thai taxi booking ดอท คอม ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
อืมวนลง
นอกจากฉีดพ่นให้แล้วนะครับ ก็ยังมีเช็ดด้วยนะครับ นำแอลกอฮอล์เช็ดตามเบาะตามคอนโซลให้ด้วยนะครับ บริการดีมากๆเลยครับ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ มาช่วยกันอุดหนุนปั๊ม พี ที นะครับ ผมเองก็ไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไร แต่ว่าได้รับบริการฟรีนะครับ ก็ซึ้งใจแล้วครับผม ขอบพระคุณปั๊ม พี ที มากครับ